สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับครูชมและช่อง Thai BTEC Sports เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงเรื่องราวประสบการณ์นะคะของเด็กไทยที่มาเรียนหนังสือที่อังกฤษแล้วก็เล่นฟุตบอลไปด้วยนะคะ เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในแง่ของประสบการณ์ในด้านฟุตบอลกันบ้างนะคะ หลายคนถามมาว่าถ้ามาอยู่ที่อังกฤษเราจะได้เตะฟุตบอลไหมจะเรียนยังไง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เล่นฟุตบอลในทีมใหญ่ ๆ หรือว่าได้มีโอกาสแสดงฝีมือต่อหน้าสเก๊าท์บ้างหรือเปล่าแน่นอนค่ะมีแน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการสเก๊าท์นะคะ ซึ่งหมายถึงการ คัดตัวแล้วก็แสดงฝีมือต่อหน้าแมวมองนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะตามติดไปดูกิจกรรมที่มีชื่อว่า Football Trial นะคะหรือการคัดตัวนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนค่ะ ซึ่งจัดขึ้นสำหรับเด็กในอังกฤษนะคะ รวมถึงเด็กต่างชาติที่เรียนอยู่ในอังกฤษก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ค่ะ อย่างน้องอัลเฟนเนี่ยนะคะก็ได้ไปร่วมกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสนะคะทำให้เด็กๆไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่นะคะ ได้มีโอกาส มาแสดงฝีมือนะคะ ต่อหน้าสเก๊าท์มืออาชีพจากหลากหลายสโมสรในอังกฤษด้วยกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของการสเก๊าท์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูชมจะพาไปรู้จักกิจกรรมนี้กันค่ะ เชื่อว่าเด็กหลายๆคนนะคะที่เล่นฟุตบอลเนี่ยก็คงจะมีความฝันที่คล้ายๆกันค่ะ นอกจากที่เราจะได้เล่นฟุตบอลเพื่อความสนุกสนานแล้วนะคะ หากใครที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจก็คงอยากจะมีโอกาสเข้ามาเล่นฟุตบอลในระดับทีมใหญ่ๆ หรือว่าทีมชาติสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ อย่างในอังกฤษเนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ อายุตั้งแต่ แปดถึงเก้า ขวบที่มีพรสวรรค์ค่ะ เขาก็จะพาไปคัดตัวตามสโมสรต่างๆที่อยู่ใกล้บ้าน แต่ถ้าเราเป็นเด็กที่มาจากต่างชาตินะคะ เราต้องการที่อยากจะมีโอกาสเหล่านี้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องมาเรียนหนังสือที่อังกฤษก่อนค่ะ เพื่อที่จะมีที่เรียนนะคะ แล้วก็มีที่พักอย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็จะต้องมีการได้เข้าร่วมนะคะ กิจกรรมการเล่นฟุตบอลกับทางโรงเรียน หรืออาจจะร่วมกับสโมสรที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ เพื่อที่จะเป็นการต่อยอดแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นกับผู้อื่นด้วยค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากจะแสดงฝีมือต่อหน้าสเก๊าท์สักครั้งหนึ่งค่ะ เราสามารถที่จะร่วมกิจกรรมการ trial ได้นะคะ เขาไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเฉพาะเด็กอังกฤษเท่านั้นค่ะ เราก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ แล้วก็มาคัดตัวซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ รุ่นอายุค่ะ ตั้งแต่ แปดถึงสิบ ปี สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี สิบสี่ถึงสิบหก ปี และ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ค่ะ น้องๆที่สนใจนะคะ ก็จะต้องมีคุณสมบัติคือเล่นฟุตบอลอยู่ในระดับ semi pro level คือเล่นอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สามารถคัดได้ในทุกตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็น forward midfield defender หรือว่า goalkeeper น้องๆที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเลือกไปทำการร่วมกิจกรรมได้ในหลายๆเขตค่ะ เช่นที่ลอนดอน แมนเชสเตอร์ หรือว่าในเขตมิดแลนด์นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะมีสเก๊าท์จากสโมสรในเขตนั้นๆค่ะ มาดูการเล่นของน้องๆ สเก๊าท์เนี่ย สิบถึงยี่สิบ คนเลยนะคะ มาจากทั้งทีมเล็กและทีมใหญ่ในเขตนั้นค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความสามารถนะคะ ได้มีโอกาสแสดงฝีมือต่อหน้าสเก๊าท์มืออาชีพ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การได้รับ invitation นะคะ หรือว่าได้รับเชิญให้เข้าไปทดสอบฝีเท้ากับทาง Academy ของสโมสรค่ะ รวมถึงอาจได้รับ offer ให้ไปเล่นแล้วก็ซ้อมกับ Academy ของสโมสรนั้นๆอีกด้วยนะคะ ในส่วนของ สเก๊าท์ เองนะคะ พวกเขาก็ได้มีโอกาสที่จะเลือกเฟ้นเด็กที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสให้เข้าสู่ระบบ Academy มาก่อนค่ะ หรืออาจจะเป็นเด็กที่เคยเล่นใน Academy อื่นๆ แต่ว่าโดนปล่อยตัวหรือว่า release เพราะเหตุผลเช่น มีผู้เล่นอื่นที่ดีกว่า หรือว่าแนวทางไม่ตรงกับความต้องการของสโมสรอีกต่อไปนะคะ ซึ่งไม่ได้แปลว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยไม่มีความสามารถหรือไม่มีคุณสมบัตินะคะ ซึ่งในการมา trial เนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสเล่นต่อหน้าสเก๊าท์ทีมอื่นๆค่ะแล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดแล้วก็ปั้นให้เป็นนักเตะซึ่งเป็นเพชรเม็ดงามต่อไปได้อีกด้วยค่ะ ในระหว่างที่เรานะคะทำการฝึกซ้อมหรือว่าลงเล่นในสนามเนี่ยสเก๊าท์เขาก็จะมีหน้าที่มาคอยจับตาดูนะคะผู้เล่นแต่ละคนว่าคนไหนที่มีความสามารถแล้วก็ตรงกับความต้องการของเขาค่ะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยสเก๊าท์เขาจะดูทักษะฟุตบอลโดยรวมนะคะไม่ว่าจะเป็น technical หรือว่า tactical skills นะคะดูรูปร่างและความแข็งแรงแล้วที่สำคัญคือดูเรื่องของทัศนคติความแข็งแกร่งทางจิตใจแล้วก็เรื่องของเอ่อความฉลาดในการเล่นฟุตบอลในสนามด้วยนะคะซึ่งถ้าจะแยกเป็นแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้ค่ะ สำหรับตำแหน่งกองหน้านะคะสิ่งที่เขามองหาอันดับแรกเลยก็คือความสามารถในการยิงประตูนะคะถัดไปก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคต่างๆในการเล่นฟุตบอลนะคะแล้วก็ทักษะในการเล่นถัดไปก็จะเป็นเรื่องของรูปร่างนะคะสรีระร่างกายต่างๆอันถัดไปจะเป็นเรื่องของการเข้าใจเกมนะคะแล้วก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็การอ่านเกมค่ะ สำหรับตำแหน่งกองกลางนะคะ เขาก็จะดูที่รูปร่างแน่นอนค่ะ รวมถึงเรื่องของความเร็วนะคะ การ control ball การส่งบอลนะคะ เรื่องของ tactical awareness ความมี leadership นะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการสื่อสาร communication ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของเอ่อทักษะในการที่จะทำความเข้าใจเกม สามารถอ่านเกมออกได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตำแหน่งกองหลังค่ะ แน่นอนว่าเรื่องความสูงแล้วก็สรีระความแข็งแรงของร่างกายนะคะ การมี mindset ในการที่จะเป็น defender ที่ดีนะคะเทคนิคในการเล่นประกบแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ความสามารถในการอ่านเกมก็สำคัญค่ะ การมี communication ที่ดี การเคลื่อนไหวไปในจุดที่จะสามารถเป็น แนวปราการหลังป้องกันให้กับทีมได้อย่างดีนะคะ รวมถึงอีกอันนึงก็คือเรื่องของความดุดันในการที่อยากจะเล่นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็สำคัญด้วยนะคะ ตำแหน่งสุดท้ายคือ goalkeeper นะคะ ทักษะที่จำเป็นจะต้องมีก็คือ shot stopping ability นะคะ reflex นะคะ การ รับลูกบอลนะคะ การ positioning ร่างกาย การ communicate นะคะ decision making การตัดสินใจในเกมค่ะ แล้วก็เรื่องของสรีระร่างกาย แล้วก็ความสม่ำเสมอนะคะ ในการที่จะ ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะคะ อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน รวมถึงเรื่องของสายตาด้วยค่ะ สิ่งที่จะได้รับจากการมาร่วมกิจกรรมฟุตบอล Trial เนี่ยนะคะสำคัญเลยก็คือประสบการณ์นะคะในการที่ได้มีโอกาสนะคะแสดงฝีมือต่อหน้าสเก๊าท์มืออาชีพจากสโมสรต่างๆในอังกฤษนะคะ รวมถึงได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่มาจาก เพื่อนๆที่มาจากหลายๆที่นะคะทำให้เราได้เห็นว่าคนอื่นๆเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจแบบไหน รวมถึงได้เข้าใจตัวเองด้วยว่าเมื่อเราจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเป็นหนึ่งในตัวเลือกเนี่ยค่ะมันจะมีความกดดันแบบไหนบ้างนะคะ ตื่นเต้นยังไงเราก็จะได้เข้าใจตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองเมื่อจะต้องอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจในจุดนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเจอกับแรงกดดันแค่ไหนเราก็ยังสามารถที่จะแสดงฝีมือออกมาได้โดดเด่นแล้วก็เป็นที่ประทับใจค่ะ กิจกรรมในการ trial เนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่ลงทะเบียนมาจนถึงตอนที่เขาเรียกลงไปวอร์มในสนามนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะแบ่งกลุ่มตามรุ่นอายุค่ะ แล้วก็จะต้องแบ่งตาม position ด้วยนะคะ คือกลุ่มที่ไม่ใช่ goalkeeper ก็จะไปซ้อมรวมกัน goalkeeper เขาก็จะมี session ของเขาเองค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะก็จะต้องมีการลงสนามเพื่อที่จะโชว์ฝีมือกันค่ะ มีการแข่งขันนะคะ ฟุตบอล ระหว่างแต่ละรุ่นอายุนะคะ แบ่งออกเป็น ครึ่งแรกกับครึ่งหลังแต่ละครึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีค่ะ น้องๆนะคะที่ได้มีโอกาสเข้ากิจกรรมนี้เนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ในการที่เล่นฟุตบอลต่อหน้าสเก๊าท์ค่ะทำให้ได้เห็นมุมมองต่อกิจกรรมกีฬาฟุตบอลนะคะที่มีมากกว่าการเป็นนักกีฬาฟุตบอลค่ะแต่ได้เห็นอาชีพที่เกี่ยวข้องเช่นอาชีพสเก๊าท์นะคะหรือว่า Football Event Organizer หรือคนที่จัดกิจกรรมนั่นเองรวมถึงได้เห็นอาชีพกรรมการนะคะได้เห็นอาชีพแพทย์สนามได้เห็นว่านักกายภาพหรือว่า physio นะคะเขาทำงานกันยังไงค่ะรวมถึงคนที่ทำงานเป็นช่างภาพกีฬานะคะนักข่าวกีฬารวมถึงผู้ดูแลสนามเป็นต้นนะคะซึ่งถ้าขาดอาชีพเหล่านี้ไปเนี่ยกีฬาฟุตบอลก็คงจะไม่เป็นกีฬาที่เป็นมืออาชีพอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ได้ค่ะ ระหว่างที่เรานั่งดูนะคะเด็กๆเขาลงไปคัดตัวเนี่ยนะคะพ่อแม่เนี่ยก็จะต้องเชื่อฟังนะคะกฎกติกามารยาทซึ่งทางสโมสรเขาก็บอกชัดเจนว่าจะต้องไม่มีการส่งเสียงรบกวนนะคะแล้วก็ไม่มีการเข้ามาแทรกแซงในระหว่างการคัดตัวโดยเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะต้องเป็นกิจกรรมให้เด็กๆเขาได้แสดงออกอย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีหน้าที่ส่งแรงใจเอาใจช่วยค่ะในระหว่างนี้เนี่ยครูชมก็เลยเดินดูรอบๆสนามนะคะซึ่งเรามาซ้อมกันที่ Tamworth นะคะฟุตบอลคลับนั่นเองค่ะสโมสร Tamworth Football Club ก็อยู่ในเลสเตอร์เชียร์นะคะซึ่งก็ไม่ไกลจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเด็กที่เป็น British Citizen นะคะหรือว่านักเรียนที่เป็นชาวอังกฤษเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสมากกว่านักเรียนต่างชาติเพราะว่ามีกฎหมายนะคะในเรื่องของวีซ่าแล้วก็ Work Permit ค่ะทำให้เด็กที่เป็นต่างชาติเนี่ยแม้ว่าจะมีความสามารถนะคะอาจจะได้รับเชิญให้เข้าไป trial แต่ว่าโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาเนี่ยอาจจะยากนิดนึงค่ะเนื่องด้วยเอ่อเรื่องของกฎหมายนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามค่ะนี่ก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เด็กต่างชาติซึ่งเรียนอยู่ในอังกฤษนะคะได้มีโอกาสประลองฝีมือกับเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสแสดงฝีมือต่อหน้าสเก๊าท์ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าสเก๊าท์เนี่ยเขาก็จะมี connection ในต่างประเทศด้วยค่ะถ้าเขาพอใจในฝีมือของเรานะคะเราอาจจะได้รับการส่งตัวไปยังสโมสรอื่นๆก็เป็นได้นะคะซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะได้รับโอกาสเหล่านั้นหรือเปล่านะคะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือของเรานั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับครูชมด้วยนะคะอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยรู้ว่ากีฬาฟุตบอลไม่ได้มีแค่แพ้ชนะในสนามนะคะหรือว่ามีแค่เป้าหมายของการเป็นนักฟุตบอลเท่านั้นแต่ว่าเด็กๆที่มีพรสวรรค์ในด้านฟุตบอลเนี่ยนะคะจะต้องส่งเสริมให้ได้รับความรู้อย่างรอบด้านนะคะทั้งเรียนหนังสือด้วยแล้วก็เล่นฟุตบอลด้วยการเล่นฟุตบอลก็เป็นส่วนหนึ่งให้เขาได้ใช้กิจกรรมยามว่างนะคะให้เป็นประโยชน์ได้เล่นกีฬาที่เขาชอบรวมถึงได้ปรับในเรื่องของเอ่อความคิดสร้างสรรค์นะคะการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็ได้เห็นถึงอาชีพต่างๆซึ่งผลักดันให้เกิดกีฬาฟุตบอลขึ้นมาได้มันไม่ได้มีแค่นักฟุตบอลอย่างเดียวใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะครูชมเนี่ยก็สนับสนุนมากๆเลยค่ะ อยากให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสนะคะทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจอยากจะส่งน้องๆนะคะ มาเรียนหนังสือที่อังกฤษแล้วก็เล่นฟุตบอลด้วยนะคะ สามารถที่จะขอข้อมูลรายละเอียดหรือว่าปรึกษาได้นะคะ ที่เพจของ Thai BTEC Sports นะคะ หรือว่า Urban Sage Study ก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครูชมยินดีที่จะให้คำปรึกษาเลยค่ะ ครูชมดูแลเองเลยนะคะ เราก็ดูแลกันเหมือนลูกหลานเลยค่ะ สามารถที่จะเอ่อขอคำปรึกษาได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทั้งน้องๆเยาวชนนะคะ ซึ่งอยากจะเป็นนักฟุตบอลแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ รวมถึงโค้ชที่จะต้องให้การดูแลเด็กๆ ที่จะเติบโตไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ